บาร์บี้และเคนกำลังจะมีลูกอีกคน พ่อแม่ของฝาแฝดสองคนจะต้องใช้อะไรบ้างนะ มาดูได้ในวิดีโอใหม่ของเรา บาร์บี้ เธอคิดว่ายังไงล่ะ พวกเราควรมีลูกอีกคนไหม ฉันอยากมีลูกหลายๆคนเลย มาทำกันเลย มาทำท้องนูนให้บาร์บี้กัน เอาตุ๊กตาเด็กสองตัวขนาดเท่ากันมา พวกเธอจะได้พบกับแม่ของเธอเร็วๆนี้แหละ วางเด็กๆข้างในลูกบอลพลาสติกครึ่งซีก วางลูกบอลบนท้อง นวดดินปั้นแห้ง คลุมรอยต่อระหว่างลูกบอลและหน้าท้อง ทำให้พื้นผิวเรียบด้วยเครื่องมือดินปั้น หน้าท้องนูนพร้อมฝาแฝดก็เสร็จแล้ว ระบายดินปั้นด้วยสีอะคริลิกสีเบจ ฉันเป็นแม่ที่มีความสุขที่สุดในโลกเลย ฉันจะมีลูกสองคนพร้อมกันล่ะ มาทำกระโปรงให้บาร์บี้ที่ตั้งครรภ์ของเรา การถ่ายรูปข้างนอกนี่เป็นความคิดที่ดีจริงๆ เคน มานี่สิ นี่จะเป็นรูปถ่ายครอบครัวรูปแรกของเรา ไงลูกน้อย ฉันคือพ่อของพวกเธอนะ พวกเราจะได้เจอกันเร็วๆนี้แล้ว ส่วนนี่คือลูกๆของเรา พวกเรามีฝาแฝดล่ะ พวกเรามีความสุขมากเลย ชีวิตของพวกเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ลูกๆของเราต้องการผ้าอ้อม ร่างรูปผ้าอ้อม ตัดออกมา แปะเทปตีนตุ๊กแก สวมลงบนลูกน้อย ทำผ้าอ้อมสีฟ้าสำหรับลูกน้อยอีกคน เอาสติกเกอร์ใส่มา ตกแต่งผ้าอ้อม ทีนี้ลูกน้อยก็ทั้งสะอาดและสบายแล้ว ฉันนึกภาพไม่ออกเลยว่าจะทำยังไงถ้าไม่มีผ้าอ้อมสำหรับเด็กๆ มันสะดวกมากเลยล่ะ แถมผ้าอ้อมพวกนี้ยังเปลี่ยนได้ง่ายด้วย จริงไหมจ๊ะลูกๆ เอากระดาษโฟมมา ตัดออกเป็นสี่เหลี่ยมขนาดเท่ากัน ตัดสามเหลี่ยมออกมาจากกระดาษโฟมสีขาว ติดลูกปัดเข้ากับชิ้นส่วนกระดาษโฟมสีฟ้า เติมเครื่องบินของเล่น พวกเราทำบีซี่บอร์ดให้ลูกชายของเราได้แล้ว มาทำบีซี่บอร์ดให้ลูกสาวกัน เติมแมลงเต่าทองของเล่น ตกแต่งมันด้วยพลอยปลอม ทำด้านข้างจากชิ้นส่วนสามเหลี่ยม ติดบีซี่บอร์ดสองอันเข้าด้วยกัน พวกเราทำบีซี่บอร์ดสองด้านแล้ว ฝาแฝดของพวกเราสามารถเล่นกับบีซี่บอร์ดนี้ได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย มันมีของน่าสนใจมากมายอยู่บนนั้นล่ะ เธอสามารถจับ หมุน และเล่นกับทุกอย่างได้เลย บีซี่บอร์ดดีต่อการพัฒนาสมองนะ เอากระดาษโฟมผ้าใยสีเหลืองมา วาดชิ้นส่วนสี่เหลี่ยม ตัดมันออกมา ทากาวติดทุกชิ้นส่วนเข้าด้วยกัน ทำเป็นสามส่วน เติมด้ามจับ ตัดตัวอักษรออกมาจากกระดาษโฟมแวววาวสีชมพู เขียนคำว่าแม่คนเก่ง ติดตัวอักษรเข้ากับกระเป๋า นี่คือกระเป๋าแสน perfect สำหรับเอาไปเดินเล่นกับลูกของคุณ บาร์บี้ พวกเราอยู่นี่แล้ว ฉันเอากระเป๋ามาพร้อมกับขวดนม และของเล่นโปรดของลูกด้วย แจ็คต้องการ teddy bear และขวดนมของเขา กระเป๋าใบใหม่ของฉันเหมาะกับเอาไปเดินเล่นนานๆกับลูกน้อยของเราเลย เอากระดาษโฟมสีชมพูและสีฟ้ามา วัดขนาด ร่างรูปเปลให้ลูกน้อยในอนาคตของเรา กดทับรอยพับ ตัดชิ้นส่วนออกมา ทากาวติดรอยต่อ พอเราทำโครงให้เปลได้แล้ว เติมหลอดแบบนี้ ตัดส่วนเกินออก เติมชิ้นส่วนหลอดดูดจากอีกข้าง เอาเชือกสองชิ้นมา ติดมันเข้ากับปลายหลอดดูด ตัดส่วนเกินออก เปลสำหรับเด็กน้อยก็เสร็จแล้ว ทำอีกอันจากกระดาษโฟมสีชมพู ลูกน้อยจะรักมันล่ะ ติดชื่อของเด็กๆข้างเปลไกว แจ็คบนเปลสีฟ้า เอเลียนาบนเปลสีชมพู เปลพวกนี้พร้อมให้เด็กๆใช้งานแล้ว ลูกน้อยของเราชอบแกว่งไกวในเปลของพวกเขามาก พวกเขาเล่นสนุกไปกับเปลไกวระหว่างมองดูโลกหมุนไปรอบๆพวกเขา แม่จ๋า ฉันก็อยากไกวเปลพวกเด็กๆเหมือนกัน เด็กทุกคนรักการไกวแฮะ มาเปลี่ยนที่ใส่เทปเป็นคอกกั้นเด็กกัน เอาไม้คนกาแฟมา วัดความยาว ทำให้ไม้คนกาแฟยาวเท่ากัน ทากาวร้อนด้านข้างของที่ใส่เทป ติดไม้คน ติดพวกมันไปตามความยาว ร่างรูปคอกกั้นเด็กของเราบนแผ่นโฟมยาง ตัดออกมา เติมไม้คนซ้อนไขว้กันด้านล่างคอกเด็ก ทำแผงกั้นจากไม้คน พวกเราต้องติดมันให้แน่น เติมหลอดดูดด้านข้าง เล็มพวกมัน เติมหลอดดูดเข้ากับไม้คน ระบายทับชิ้นส่วนด้วยสีอะคริลิก ทากาวร้อนเข้ากับแผ่นกระดาษโฟม เติมยางโฟม วางชิ้นส่วนวงกลมของยางโฟมด้านล่างคอกกั้นเด็ก เติมแผงกั้น ตกแต่งด้านข้างของคอกกั้นเด็กด้วยโบ ลูกของพวกเราดูสบายในคอกกั้นเด็กมากเลย พวกเขาปลอดภัยและกำลังเล่นสนุกกันอยู่ล่ะ เวลาพวกเขาอยากเล่นด้วยกัน ฉันสามารถถอดแผงกั้นออก แล้วลูกๆก็จะได้เล่นสนุกเป็นสองเท่าเลย แถมแบบนี้พวกเรายังดูแลเขาได้ง่ายกว่าด้วย มาทำกระเป๋าผ้าอ้อมกัน เอาชิ้นส่วนหนังเทียมมา ร่างรูปกระเป๋าบนกระดาษ ร่างแบบนั้นบนแผ่นหนังเทียม ตัดออกมา ใช้แบบตัดเอาขนเฟอร์ปลอมออกมา ติดสองชิ้นเข้าด้วยกัน ดัดตรงมุม ทำให้มุมมันกลม ตกแต่งกระเป๋าด้วยโบ เติมเทปตีนตุ๊กแก ทำที่จับกระเป๋าจากหนังปลอม กระเป๋าก็เสร็จแล้ว เวลาฉันพาลูกไปเดินเล่น ฉันจะเอากระเป๋าผ้าอ้อมไปด้วยเสมอ ไง ยินดีด้วยกับลูกคนใหม่ของเธอนะ กระเป๋าสวยดีนี่ ไม่ใช่แค่กระเป๋านะ มันเป็นโต๊ะเปลี่ยนผ้าอ้อมพกพาด้วยล่ะ มันทั้งเก็บทั้งพับได้ง่าย แถมลูกน้อยยังสะดวกสบายบนนั้นด้วย ทีนี้ลูกของฉันก็เปลี่ยนเสร็จแล้ว ฉันต้องซื้อกระเป๋าแบบนั้นแล้วสิเนี่ย เอาผ้าฟลีซสองสีมา วาดรูปสามเหลี่ยม ทำให้มุมมนกลม ตัดอีกชิ้นมา ติดมันด้านบนสามเหลี่ยม พลิกด้านในออกด้านนอก พวกเราทำฮูดได้แล้ว ติดดวงตาที่ทำจากผ้าฟลีซ ผ้าเช็ดตัวสำหรับแจ็คก็เสร็จแล้ว ตกแต่งผ้าเช็ดตัวสีขาวด้วยปีกที่ทำมาจากกระดาษโฟมสีขาว ลูกน้อยรักมันล่ะ เด็กๆ ได้เวลาอาบน้ำแล้วนะ โฟมหอมพวกนี้จะช่วยให้ฉันผ่อนคลายก่อนเข้านอน ผ้าเช็ดตัวนิ่มๆอุ่นๆกำลังรอพวกเธออยู่ ลูกน้อยชอบคลุมตัวด้วยผ้าห่มนิ่มอุ่นหลังอาบน้ำล่ะ พวกเราต้องการผ้าสักหลาดและกระดาษโฟมแวววาว ร่างตะกร้าจักรยานสำหรับเด็กบนแผ่นกระดาษโฟม ตัดส่วนอื่นๆออกมาจากผ้าสักหลาด ติดผ้าสักหลาดเข้ากับกระดาษโฟม ทำด้านหลังจากกระดาษโฟม เติมที่นั่ง ติดเข้าด้านหน้า ติดโบกระดาษโฟมแวววาว ตกแต่งผนังด้วยลูกปัดรูปดาว คลุมด้านล่างด้วยผ้าห่มทำจากขนเฟอร์ปลอม พวกเราทำตะกร้าสุดเจ๋งได้แล้ว ติดตะกร้าเข้ากับรถจักรยาน ไปปิกนิกกันเถอะ ฉันชอบขี่จักรยานมากๆเลยล่ะ ดีจังเลยที่มีตะกร้าวางลูกน้อยด้วย ลูกๆของฉันเองก็ชอบขี่จักรยานเหมือนแม่ของพวกเขาเลย คุณสนุกกับอะไรมากที่สุดนะ
Hello.
เปลเด็ก คอกกั้นเด็ก โต๊ะเปลี่ยนผ้าอ้อม หรือตะกร้าจักรยานเด็กล่ะ กดไลค์วิดีโอ กดติดตามลาลิลู และกดกระดิ่ง คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรา